ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ผู้ก่อเหตุรุนแรงลอบวางระเบิดมุ่งทำร้ายชีวิตเจ้าหน้าที่ขณะเดินทางเข้าตรวจสอบพื้นที่บุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสค่ะเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงลอบวางระเบิดรถยนต์มุ่งทำร้ายชีวิตเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่กองทัพภาคที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนราธิวาสอุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโปหน่วยป้องกันรักษาป่าที่หนึ่งสาขานราธิวาสศรีสาครและอบต.ศรีบรรพตขณะเดินทางเพื่อเข้าไปเคลื่อนย้ายของกลางไม้แปรรูปจำนวน แปดสิบแปด แผ่นซึ่งตรวจยึดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่บ้านลูโบยือริงบ้านย่อยบ้านไอกือเนาะหมู่ที่ห้าตำบลศรีบรรพตอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสโดยเมื่อเจ้าหน้าที่ได้เดินทางมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุบนถนนสายชนบทพื้นที่บ้านลูโบยือริงผู้ก่อเหตุรุนแรงค่ะได้จุดชนวนระเบิดแบบแสวงเครื่องที่ฝังไว้ใต้พื้นผิวถนนแรงระเบิดทำให้รถยนต์กระบะยี่ห้อ Ford Ranger สีดำได้รับความเสียหายและแจ้งเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนสี่นายซึ่งปัจจุบันถูกนำตัวส่งเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสค่ะทราบชื่อดังนี้นาวาตรีเผด็จชอบพิทักษ์คนขับอายุหกสิบปีมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อเจ็บสะโพกนายมหามะมารอสตีปาเนาะอายุหกสิบปีมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อและเจ็บสะโพกนาย อาร์ ซี ซี อาแวอายุสามสิบห้าปีมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อและเจ็บสะโพกและนายอมรีมะแซ อายุสี่สิบสองปีมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อและเจ็บสะโพกค่ะโดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะคะเป็นความพยายามของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงให้เกิดขึ้นในพื้นที่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะอีกทั้งยังมุ่งหวังทำร้ายชีวิตของเจ้าหน้าที่นับว่าเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่คำนึงถึงหลักการอันดีงามและความสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะทั้งนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหากพบบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายตรงแม่ทัพภาคที่สี่โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 หรือสายด่วนกรมนภาคสี่ส่วนหน้า หนึ่ งสามสี่หนึ่ง และหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช